ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Evernight นะครับ เดี๋ยวตานี้เรามาเล่น Tristana กัน เอ้าลืมซื้อของไว้ ป่ามันน่าจะเริ่มเลสใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้ก็น่าจะไปอยู่ป่าบน โอเค คิดว่าปลอดภัยอยู่ เจ็บเจ็บเจ็บ โอเค ไม่พ้นว่ะ ตัวเรือ เออ ตันมาดิ โอเค ยังได้อยู่ เอาเลยเพื่อน น่าจะไหวแหละปกติอัดคลิปกับเพื่อน ครั้งนี้อัดคลิปคนเดียวมันก็ตื่นเต้นแปลกๆนะเล่นไม่ค่อยดี อืม พี่เพื่อนไม่ต้องกลับ เออ ดักข้ามตรง ไม่ต้องกลัว โอเค สวย จะได้ไม่ดันเลน เอ้า อะไรเนี่ย อะไรเพื่อน no no จะขอความช่วยเหลือทำไม อย่างน้อยเพื่อนมันก็ได้ไป เศร้าแปลกๆว่ะ นึกว่าเพื่อนจะมังกรไม่ได้เอาหรอ เอาบัวตรงนั้นละ ไปช่วยดีไหมเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ทัน เพื่อนน่าจะเก็บมาก่อน เปิดได้ไหมแดน่ะ ไอ้ตัวเนี้ย ศัตรูมันขำแล้วเพื่อน <laughs> เอ้ยกดผิด อ้าคลิป มีวอร์ดเจ็ดสิบห้าไอ้มีวอร์ดไหม เฮ้ไม่เป็นไรไลน์ก็ได้ ไม่ได้ว่ะ ดู โทรมาเลยดีกว่า อืม เอาดิ เอาไม่เอาอ่ะ เออเอาดิ อ้ายอ่ะ ซับไม่ห้าวเลยอ่ะเฮ้ย จะดีเหรอเพื่อน เราไหวอยู่ ของกลางเราน่าจะนำหนักนะเนี่ยว่าแล้ว อืมเฮ้ยระวัง ไหวเหรอเออ แต่ต้องระวังไอ้พาสซีฟมันตอนได้ป้อมอยู่ ปกติตีไม่ได้แต่ป้อมตีได้เฉยเลย ไม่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 มีอะไร โอ้ยแรงยังวะ น่าลองเล่นเนาะ เจอไง มาจากไหนเนี่ย โอเคสวย เปิดเลยได้ไหม โอเคสวย มีอะไรเพื่อนใจเย็นๆ เห็นไหม สบาย เราเอาพลังแห่ง status ไปใช้ <laughs> โคตรน่าเกลียดเลยโดนทุก skill ดีนะมีฮิว อ๋อ ไม่ตายเหรอ สวยเพื่อน โอเค ขอบคุณ นี่ไงเวอร์โก้นายต้องขอบคุณเราแล้วนะ มี ดี ซี ที่ไหนโดดมาช่วยอย่างนี้ ไฟใหญ่แน่เลย เออไฟใหญ่ยิงนะ แต่เขากลับไปแล้วสิ นาคงน่าอยู่มั้ง อืมโพะพะโพะพะโพะพะอืมอืมเหมือนจะชนะอยู่ใช่ไหม ไม่นะเหมือนจะแพ้นี่ อืมแย่อยู่ ลองดูดิ โอเค เอาเวียนแล้วกู เมื่อ <laughs> กี้ทำอะไรวะ หน้ามืดตามัว โอ้ยไม่ถึงขอโทษเพื่อนถึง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 เธอเออ เออเจ๋ง โคตรชอบเลย ว่าจะแทงให้เหรออ๋อไม่นี่โอ้โหนึกว่าจะแทงให้ไม่ได้กินเลยเว้ย ไอ้พวกนี้กินหมดแมวแมว เออเออเออวิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยแย่งกบกัน ไม่สิต้องเรียกว่าช่วยกันตี เออเออเอาดิเอาดิเอาให้มันตาย อีตายแล้วก็ต้องยิงซ้ำ ได้เพื่อนต่อได้เอาเลยโอ้โหไม่เอา หืมนึกว่าจะบิงมา โดดไปเลยคนจริงโดด มาดิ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  ต่อได้ไหมไม่ได้วะ แมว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 ขอร้อง อ้า รอดอยู่วะ พี่ไม่ช่วยอยู่โอ้ไม่ยุ่งแล้ว ไม่เอาดีกว่า เห็นใจ <laughs> ราคาตัวอะไรในป่าจะเจอไหมเนี่ย นี่ไง เออมันได้อย่างงี้ดิวะ อ้า ไม่น่าโลภเลย เอาใช่ไหมเพื่อน เอาแน่ใช่ไหม <laughs> อย่างกลางในทีมเรา โอ้ได้อยู่อันนี้ ตาย อืมน่าจะรอดยากอยู่ โอ้ยไม่ได้อ่ะเพื่อนขอโทษ แล้วแม่งทิ้งกูไปหมดเลยพวก <laughs> ไอ้พวกเชียนี่ เออนั่นแหละอีกทีนึงอืมยากว่ะแต่ว่าน่าจะตายแหละลิซานด้ามัน แจ็คมีรุนคิงใช่ไหมมีรุนคิงนี่ชนะอยู่แล้ว เออเออเออเก็บหมดดีเก็บหมดดีเก็บหมดดีท็อปเราอืออืออีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงเออนั่นแหละเอาไม้นวดหน้าไป อ๋อเกมแล้วพลาด ขอโทษ พลาดเองโง่จริง ตาย เอ้าไม่ตายเหรอ กลายเป็นไฟใหญ่เฉยเลยแล้วก็ชนะเฉยเลยตอนแรกแกจะวารอนกันนี่หว่า ยิ้ว โอเคตีมันเลยเพื่อนตีมันตีมันตีมัน เดี๋ยวลิซาด้า อ๋อ อ๋อขอยิงก่อน นี่ถ้ากดยอมตอนนี้มันจะแพ้ไหมเนี่ย <coughs> เจ็บคอจัง โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ
せーのでもそんなんじゃメ。もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。